เดี๋ยวเราเดินเข้าสวนไปหากิ่งมาตัดชำนะครับ วันนี้เราจะสาธิตวิธีการชำกิ่งมะเดื่อฝรั่ง พอดีมีคนถามเข้ามาว่าชำกันยังไง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วครับมะเดื่อจะทิ้งใบ เดี๋ยวเราเลือกสักต้น ดีกว่า ว่าจะเอาต้นไหนดี นี่ฮะ บรรยากาศรอบๆสวน เราต้องดูนะครับ เวลาเลือกกิ่งที่จะไปชำถ้ากิ่งเขียวๆโอกาสติดก็จะน้อย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ กิ่งอย่างเงี้ย ดูสี เนี่ย คือมันยังชำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขียวเกินไป ถ้าเราไปชำตอนแรกอาจจะติดแตกตาแตกใบมาแล้วก็เหี่ยวไปครับ เพราะว่าพลังงานในกิ่งมันยังไม่พอเท่าไหร่ อันนี้ เป็นกิ่งที่ยังไม่พักตัว เต็มที่เท่าไหร่นี่ถ้าอย่างนี้ จะดีกว่า นี่ครับ กิ่งอย่างนี้คือใบมันหล่นหมดแล้ว แล้วก็ เข้าสีหมดแล้ว อย่างนี้คือเอาไปพร้อมที่จะ ชำได้ ใบร่วงหมดเลยมีแต่ลูกครับ สุกหรือยังไม่สุกเท่าไหร่นะ อายุประมาณปีหนึ่งครับ นี่ก็ผ่านสีแต่ว่ามันติดลูกอยู่ ยังไม่สุกเลย เดี๋ยวเราไปเลือกกิ่งกันต่อดีกว่าครับ ปุ๊บ น่า โอเค ต้นนี้แล้วกัน นี่นะครับ กิ่ง ที่เหมาะแก่การนำไปชำ ว่าแล้วก็ลงมือตัดเลย เอาตรงนี้แล้วกัน โอเค ครับ หลังจากที่ได้กิ่งเมื่อกี้เราไปตัดกิ่งนี้กันมาแล้ว คราวนี้เราจะมาผสมวัสดุชำเพื่อที่จะใช้ชำกิ่งมะเดื่อกัน โอเค เรามีอะไรบ้างมาดูกันเลยหนึ่ง peat moss ครับ นี่คือ peat moss นะครับ เป็นมาจากตัวนี้ครับเทลงไปเลย ไอ้นี่เพอร์ไลท์ ใส่เพอร์ไลท์ลงไป ครึ่งหนึ่งครึ่งถ้วยนี้ก็คือครึ่งหนึ่ง peat moss หนึ่งเพอร์ไลท์ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ vermiculite นี่ฮะนี่เป็น vermiculite เป็นกากคล้ายๆกากเพชรนะครับ แต่ไม่ใช่ ใส่ไปนิดนึง perlite vermiculite แล้วก็ peat moss แต่ว่าคือผมจะมาประยุกต์ที่เมืองไทยนี้คือต้องใส่ดินลงไปด้วยนิดนึงนะครับ ดินที่ใช้ในการชำก็ดินก้ามปูธรรมดาครับ คือต้องสังเกตว่าอย่าให้ในดินมีขุยมะพร้าวหรือแกบดำเวลาชำเพราะว่า แกบดำมันจะโตช่วงแรกๆ แต่ว่าพอหลังๆไป อันนี้ใส่ไปแค่ครึ่งส่วนนะครับ ลืมบอกหนึ่งกำมือก็คือครึ่งถ้วย peat moss หนึ่ง ดินธรรมดาครึ่ง แล้วก็ perlite vermiculite นิดหน่อย ผสมให้เข้ากันโอเคครับเมื่อกี้ลืมบอกก็คือแกบดำกับขุยมะพร้าว โตแค่ช่วงแรกและพอหลังๆไปใบจะเหี่ยวชำติดแตกตาแตกยอดแตกใบมาแล้วก็เหี่ยว ซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในการใช้ขุยมะพร้าวในการชำ ระดับหนึ่ง จะเป็นเย็นๆเปียกๆเราได้ดินแล้ว ตอนนี้ ต่อไปก็ เท เข้า วัสดุชำถ้วยที่ใช่กระถางต้นไม้แต่เป็นกระถางลักษณะยาวแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็ใส่ดินลงไป เป็นนี้ดีกว่า อันนี้ชำให้ดูแค่กิ่งเดียวนะครับไม่ได้ชำเยอะ ก็เลยไม่ได้ผสมวัสดุชำเยอะเท่าไหร่ เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆดินนี่ต้องให้เปียกนะครับไม่ให้แห้งเกินไปถ้าแห้งเกินไปก็ไม่ดีนะ เพราะว่ามันแห้งไปรากก็ไม่ออกอีกครับโอเค คราวนี้ผสมดินสักประมาณนี้นะฮะเหลือพื้นที่ว่างนิดหน่อยเคาะ โอเค กิ่ง คราวนี้กิ่งมะเดื่อเรามาดูกันพันธุ์พานาซีนะฮะที่เราไปตัดกันมาเมื่อกี้ วิธีก็คือเราต้องตัดยอดตรงนี้คือต้องเอาออกนะครับเวลาชำคือจะไม่เอายอดไว้เพราะว่าถ้ามียอดตรงเนี้ย มันจะทำให้ใบมาก่อนรากแล้วถ้าใบมาก่อนรากอาจจะทำให้ต้นตายได้ นี่สำคัญเลยบางคนเขาคือเขาไม่รู้อ่ะเขาก็จะชำปุ๊บในตรงนี้แล้วก็แตกยอดแตกอะไรมาปุ๊บคราวนี้จะค่อยๆเหี่ยวค่อยๆเหี่ยวแล้วก็ตายไปนะครับหรือดีไม่ดีก็คือมันจะไม่โตตรงนี้ด้วยนะครับคือมันจะแตกยอดแตกใบมาคือ มันจะดูดอาหารขึ้นไปหมดเลยแล้วอาหารจะเข้าไปในกิ่งตัวนี้ซึ่งไปเลี้ยงใบเลี้ยงลำต้นก่อนซึ่งรากมันยังไม่มา โอเค เวลาตัดให้ตัดเฉียงนะครับอย่าตัดแนวนี้ ให้ตัดเป็นแนวนี้ นี่ทำไมต้องตัดแนวนี้ใช่ไหมครับนี่โอเคครับที่ตัดแนวนี้นะครับหมูยางไหลออกมาเลยคือที่ตัดแนวเนี้ยเพราะว่าจะให้ เวลาชำอะครับมันจะเป็นอย่างนี้ปุ๊บไอ้นี่โผล่ขึ้นดินขึ้นมาใช่ไหมตัวลาตัวอะไรเวลาเรารดน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้เกิดลาได้ถ้าเกิดเป็นแนวนี้น้ำจะไปขังอยู่ข้างบนกิ่งแล้วก็จะค่อยๆซึมเข้าไปตรงขาวๆแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย น้ำจะค่อยๆไหลจากตรงนี้มาตรงนี้ไหลมาไหลมา ตรงนี้ทำให้เนี่ยน้ำจะไหลลงที่ตรงนี้ไม่เข้าไปกักในบริเวณตรงกลางเท่าไหร่ ซึ่งจะทำให้โอกาสเป็นลาน้อยลง โอกาสรอดเยอะขึ้นพูดง่ายๆเลย โอเคต่อไปเราจะมาตัด ชำกันเราจะดู ตรงนี้บางคนก็บอกตัดสั้นตัดยาวตรงนี้ก็คือ ดูที่วัสดุชำว่าเราใส่ดินเข้าไปเท่าไหร่ให้ตัดกิ่งขึ้นมาพ้น ที่วัสดุชำแค่1ข้อตานะครับ อย่างนี้ใช่ไหมเราก็ดูปุ๊บสังเกตนะ ผมว่าประมาณนี้นะ ข้างล่างก็เหมือนกันให้ตัดเหมือนข้างบนนะครับ เป็นปากฉลาม เราได้กิ่งแล้ว ปักลงไปเลย นี่ สังเกตว่ามันขึ้นมาเยอะไปหน่อย ใส่ ดินถมขึ้นไปอีก โอเคครับ เรียบร้อยพลาสติกคลุมบ่อปลานะครับ มาคลุมแล้วก็ไว้ลงชำรองพื้นด้วยทราย รดน้ำทรายให้เปียก เปียกๆเลยยิ่งเปียกยิ่งดีเปียกเยอะๆเลยครับแล้วก็ มันก็จะชื้นความชื้นอยู่นี้เราไม่ต้องเปิดพ่นหมอกไม่ต้องอะไรนะครับอันนี้ทำเอาไว้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้วทำแบบนี้ให้พื้นชื้นพอพื้นชื้นรากต้นไม้ก็จะออกเราจะมาดูกัน สักต้นดีกว่าต้นนี้ดีต้นนี้นะ นี่ เห็นไหมฮะ โอเคครับหลังจากที่เราชำกันเมื่อกี้นะครับนี่ฮะเราก็จะเอาตัวนี้มาไว้ข้างในโรงนี้ โอเค ซึ่งโรงชำข้างล่างที่เราทำที่ผมทำเนี่ยจะเป็นปูด้วยทรายนะฮะ นี่คือดินทรายธรรมดาธรรมดา นี่วางไว้อย่างนี้เลยฮะก็คือสังเกตน้ำไม่ต้องลดบ่อยนะครับลดก็3 วันครั้ง 2-3 วันครั้งนะฮะเนี่ยฮะแล้วมันก็จะแตกขึ้นมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ สังเกตนะครับนี่เดี๋ยวเอาให้ดูสักต้นหนึ่ง คือเห็นไหมครับตัดเป็น ตัวนี้เป็นปากฉลามลงมาไม่ตัดเป็น ตรงๆเพื่อไม่ให้มันเป็นลานะฮะ แล้วเวลามันแตกยอดขึ้นมานะครับ นี่ตัวนี้สำคัญเหมือนกันมันก็ตัวนี้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ นี่เราก็ชำไว้พอมันแตกยอดกันขึ้นมา สังเกตว่าผมจะเอาไว้แค่ยอดเดียวอย่างนี้นะฮะถ้ามันขึ้นอย่างต้นเนี้ย เป็น2อันอย่างเงี้ยให้เอาออกไป1อัน ถามว่าทำไมต้องเอาออกเพราะว่ามันจะดูดพลังงานในกิ่งไปนะครับควรจะมีแค่ยอดเดียวก็พอแล้วเลี้ยงลำต้นนี่ผมเด็ดออกเลย ให้มันขึ้นแค่นี้พอ นี่ครับ แล้วก็พวกนี้เป็นพวกที่ชำเอาไว้แล้วนะครับอย่างที่นี่เดี๋ยวเราจะมารอดูกันแล้วกัน มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่อยๆแตกออกมาแตกออกมา ไม่ต้องไปขยับไม่ต้องอะไรนะครับปล่อยไว้อย่างนี้เลยจนต้นมันโตเรื่อยๆน้ำก็อย่างที่บอกคือสังเกตดูอย่าให้มันแห้งมาก ปกติผมก็ลดประมาณ3วัน 3 วันครั้งอะไรประมาณนี้ครับไม่ได้ลดเยอะนะแบบฉีดๆแบบนิดๆฝอยๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับวิธีการชำถ้าขาดตกตรงไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ถ้าใครสนใจกิ่งที่สวนเราก็มีจำหน่ายนะครับสามารถติดต่อ inbox เข้ามาได้ที่เพจเลย ตามนี้ครับผมขอบคุณมากครับ